ถ้าดูแลชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ กับช่อง Mister WutX ทู นะครับผมกับเกม ArkSurvivalEvolved โหมด Brutal กับซีรีส์เจติมนะครับผมอ่าตอนนี้ก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ ห้าสิบเอ็ด กันแล้วนะครับผมอ่าก็ตอนนี้บอกเลยสัตว์เรืองแสงมีโคตรจะเยอะนะ เดี๋ยวลองมานับกันดูแบบคร่าวๆนะว่าเรามีแบบสัตว์ที่มันแบบเรืองแสงจากดันเจียนกี่ตัวนะ หนึ่งลิงนะครับผม สองเล็บยาว สามก็คือตัวนิ่ม สี่ ห้า หก เจ็ด เออ เจ็ดตัวเลยนะ ตรงนี้เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด แล้วก็สไปโน สิบสอง เฮ้ย สิบสองตัวเลยนะ ก็ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ตัวนะ โดยประมาณนะ เออ ก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับผม สิบหก ตัวเลยนะ เดี๋ยวขอมาดูเลือดของนกยักษ์ อ๋อ ขึ้นมานิดนึง จะตายห่าอยู่แหละ ส่วนอาหารหมดยัง โอเค เบอร์รี่ยังมี เนื้อว่าไง โอเค เนื้อก็ยังมีเยอะอยู่นะ เดี๋ยวขอเนื้อเน่าสักหนึ่งร้อยนะ วันนี้เราจะมาชุบอาจจะเป็นกบนะครับผม เออ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเล่นสนุกอยู่นะ สายเลียนะฮะ มันน่าจะชอบนะครับผม ใครแบบสายเบิร์นก็น่า น่าจะชอบตัวนี้นะ บอกเลย เดี๋ยวขอครับที่ขี่ไปเลยก็แล้วกันนะ สำหรับที่ขี่ก็จะเป็นอันนี้นะครับผม ใช้หนัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไฟเบอร์ เก้าสิบห้า ไม้ สามสิบ แล้วก็ซีเมนต์ห้านะครับผม โอเค มาเตรียมของกัน ซีเมนต์ หนัง ไฟเบอร์ ไม้ น่าจะประมาณนี้ โอเคผมก็ไม่ค่อยจะได้เล่นสักเท่าไหร่นะ สำหรับเจ้ากบแสงนะ เออ นี่ก็คือเป็นครั้งแรกของ ของผมเลยนะ แต่ก็แบบไม่ค่อยได้เล่นแบบตัวแบบเลเวลเยอะด้วยไง สำหรับกบนะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบโคตรสวยเลยนะ ก็จะผมก็จะเอาสไปโนมาไว้ด้านข้างเลยนะ แล้วก็รอทีเร็กตรงนี้นะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแบบลูกสมุนกีก้าอะไรงี้นะ เออ แม่งโคตรเท่นะทุกคน ในอนาคตนะ แบบกีก้าแบบเด่นๆเลยนะ โคตรใหญ่เลย ส่วนคาโน่ตรงนี้ก็น่าจะต้องย้ายนะ เออ ในอนาคตก็ต้องย้ายไปอยู่ตรงนี้นะ นี่ ก็เรียงกันเลย อยาก อยาก อยากออกคลิปอ่ะน้อง นี่ เฮ้อ อย่ามาขวางพี่น้อง โอเค เราก็ทำการเรียกเจ้ากบออกมาได้เลย <coughs> กบ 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 ใช้ สิบสอง แอมเบอร์ เห็นไหม ส่วนใหญ่นะ จาก dungeon อ่ะ มันจะใช้ประมาณ สิบสอง กับ สิบหก นะ เออ ถ้าเยอะกว่านี้ก็ ยี่สิบสี่ นะ โอเค ออกมาแล้วก็เห็นแบบไกลๆก็แบบไม่ได้เรืองแสงอะไรเยอะแยะนะ ก็เห็นแบบชัดๆก็คือที่ท้องมันนะ เฮ้ย กระโดดมาแล้ว มันจะเลียผมถึงหรือเปล่า เฮ้ย แล้วก็ที่กลางหลังด้วยนะ ดูดิ มันแบบเออเรืองแสงอยู่ วนมาไอ้น้อง ตรงนี้น่าจะได้ใช้ดีกว่าด้านบนนะ เพราะมันแบบสะดวกกว่านะ สำหรับไอ้ตัวเล็กๆนะ เออ ก็ถือว่าสะดวกเลย เพราะมันจะตบเราไม่ถึง แล้วก็มุมยิงมันจะเยอะกว่า นี่ เอาล่วงเลยเหรอ ใช่ไหม ผมลืมนอนหรือเปล่า ทุกคน ใช่ไหม บอกพี่ทีว่าใช่ เออ ช่วงนี้ลืมบ่อยมากนะทุกคน มันกินเป็นอะไรวะ กินเป็นเนื้อเหรอ เชี่ย เอาเนื้อเน่ามาทำไม เออ มันกินเป็นเนื้อทุกคน และคือประเด็นคือ ลืมนอนนะทุกคน เออ ลืมได้ไงไม่รู้ แต่เราลืมไปแล้วทุกคน โอเค งั้นเราลืมแบบนี้ งั้นเดี๋ยว ผมขอไป reset แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมายิงให้มันร่วงอีกครั้งนะครับผม เพราะแบบขี้เกียจรอนะ นี่ มันก็ค่อนข้างนานนะ ยี่สิบสาม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมลองไปนอนดูนะ ว่ามันจะได้หรือเปล่า ถ้าได้ก็เอาเลยนะครับผม แต่ถ้าไม่ได้ก็ขอรีนะ เพราะแบบขี้เกียจรอนะทุกคน แต่ถ้าเราแบบมีเนื้อน่องก็น่าจะได้นะ แต่คือประเด็นเราไม่มีไง เอานะโอ้ โอเค ตื่นมาแล้ว โอเค สรุปได้ก็ถือว่าดีนะครับผม ถือว่าโชคช่วยสองครั้งเลยนะ หลังจากที่เราไม่ได้นอนนะ เออ ครั้งที่แล้วเราก็ลืมนอนนะ โอเค เฮ้ย ค่อนข้างจะสวยเลยนะ ไปไปลองขี่กันเลย เออ อย่าปิด อย่าปิด เฮ้ย ค่อนข้างจะเร็วเลยนะ แบบ status แบบเดิมๆนะทุกคน เดี๋ยวมาดูค่าพลังกันก่อนนะ ก็เลือดอยู่ที่ สี่พันสองร้อย นะ แล้วก็ stamina หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับผม น้ำหนักอยู่ที่ สี่ร้อย กว่าเลยนะ แล้วก็ damage หกร้อย กว่านะ ถือว่าใช้ได้นะ กบเราอุ้ยเร็วเลย กระโดด กระโดดไกลมากนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีก่อน นี่ตรงนี้ลืมบอก ผมลองเอาอนิเมนต์มาใส่แล้วนะ ก็แบบทดลองนะ ว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่านี่ ก็ใช้ได้จริงนะทุกคน แต่มันจะเปลือง element นะ ถ้าเราแบบใช้นะ เราก็อย่าไปใช้เลย ตัวนี้ขอแบบสีม่วงได้ไหม สวยไหม ไม่รู้ ลองดู เฮ้ย ได้อยู่ทุกคนสวยอยู่สีนี้ เฮ้ย ได้เลยได้เลย แจ๋ว เฮ้ย กระโดดโคตรไกล เชี่ย ดู ดูกระโดดทีนึง โอ้โห โคตรไกลนะทุกคน โคตรแจ๋ว นี่กระโดด โอ้ย ไกลมากทุกคน บอกเลย เดี๋ยวจะขอเลียพวกนี้ก่อน นี่ นี่ นี่สายเลียสายเลีย มาดิ นี่ มาดิ เลีย เลีย เลียไป เลียไป เลีย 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 เฮ้อ โคตรเท่ดูดิ เฮ้ย มันเข้าไม่ถึงว่ะเฮ้ย แรงอยู่นะ แรงอยู่นะ นี่ เฮ้ย ไม่ค่อยแรงนี่หว่า ทีละสองสามร้อย สองร้อย ร้อยหนึ่ง <laughs> แรงก็แย่แล้ว เชี่ย แต่มันเท่ไง เราแบบเอาความเท่นะ เราแบบไม่ได้เอาแบบออกมาแบบโจมตีแรงอะไรไม่ได้นะ ไม่ใช่นะ เราแบบเอาเท่อย่างเดียวนะ ฮุบ หุย สีนี้ก็ได้อยู่นะ สีเขียวเออเลย เฮ้ย สีม่วง เออ นี่ไง ฉลามเราอยู่นี่ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไป อ่า จัดศึกมันๆกันที่แบบเกาะคาโน่ก็แล้วกันนะทุกคน เราจะเอากบตัวนี้ว่ายน้ำข้ามแบบมหาสมุทรไปเลย เออ แจ๋วไหม แจ๋วไหม กบกูไหวหรือเปล่าน้อง ว่ายน้ำได้หรือเปล่าก่อน ฮึบ กระโดดไปเลย เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่ได้ช้ามาก ดูดูดู เฮ้ย มันน่ารักกว่าแบบตอนว่ายน้ำนะ หนึ่ง สอง สาม ไป โอ้ย โดด กระโดดไปแบบครึ่งมหา มหาสมุทรแล้วนะ เฮิบเฮิบ ค่อยๆว่ายไป โอ้โห โคตรน่ารักกันดูดิ ดูตูดมัน ดูตูดมัน <laughs> เชี่ย ไปเร็ว ไปเร็ว มีอะไรแบบให้เราเลียไหมในน้ำ มันจะมีฉลามว่ะ โอ้ย เลือดเยอะด้วยนะ อย่า เราอย่าไปห้าวดี น่าจะดีกว่านะ เดี๋ยวเราจะแบบ จะมาล่วงอยู่กลางมหาสมุทรไม่ได้นะทุกคน ไป เฮ้ย ค่อนข้างจะเร็วอยู่นะ แม่งว่ายข้ามมาโคตรเร็วเลย เปลี่ยนสีก่อน เฮ้ยสีม่วงเป็นไงทุกคน นี่สีม่วง โคตรเจ๋ว โอ้ย โอ้กบม่วงกบม่วง เฮ้ยม่วงเขียวเฮ้ยโคตรสวยทุกคน ก็ detail สำหรับแสงสำหรับกบนะครับผมก็ จะเรื่องแสงที่แบบใต้ ตาใต้ท้องนะแล้วก็ที่แบบฝ่ามือนิดนึง เออแล้วก็กลางหลังนะแต่กลางหลังมันจะดูไม่เห็นนะเพราะแบบอานเราแบบทับอยู่แล้วก็ที่ขานิดนึง นี่แบบมาดูแบบเต็มๆนะทุกคน นี่สวยมากทุกคน แต่มันจะเป็นใต้ท้องไงที่สวยนี่เห็นไหมนี่ตรงนี้ด้วย เออ แบบไม่ค่อยเด่นนะแต่ก็สวย นี่สีม่วงไปเลย มาวันนี้พี่ขอเลียทีเร็กหน่อยละกัน อย่าบอกนะกูมาแบบไม่มีสัตว์เกิดนะ เออ เก่งกลัวไงเก่งกลัวไง แม่งไม่อยากโดนเลียไงพวกนี้ นี่นี่เลียไปก่อนเฮ้ย เลียแล้วมันเดินไม่ได้หรอ เฮ้ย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  นี่ไอเสือไอเสือ ไอเสือโดนโดนเลียจนล้มอ่ะทุกคน เออคิดดู เลียจนเพลียเฮ้อ สเลย มาดิ ใครอยากโดนเลียเป็นลายต่อไปนี่ไงนี่ไงด้านหน้าไง มาดิ มา อยากลองเปล่านี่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 ลิ้นมหัศจรรย์นะรู้จักเปล่าไอ้น้อง ฮะ นี่เฮ้ยเลียโคตรไกลทุกคนดูดิอยู่ตั้งไกลตายเฉย เฮ้ยว่าไง เด็กแก๊งเหรอ เอ้ยอย่าอย่าอย่ากระตุก เจี๊ยเดี๋ยวกูโดนแดก อุ้ยค่อนข้างแรงอยู่นะ เอ้ยพวกกระจอกนี่มันตายเร็วเร็วอยู่เอ้ย raptor raptor อย่าอย่าอย่าตะปบพี่พี่ขอเลียก่อน อุ้ยด้านบนศึก ศึกใหญ่ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเลียคาโน่ก่อนละกันมา ขอเลียหน่อย เฮ้ยพันกว่าก็แบบชิวๆอยู่นะจังหวะนี้ เดี๋ยวขออัพแบบ damage ก่อนละกันนะเพื่อแบบไปเล่นกับ T-Rex นะ เผื่อมันแรงไง T-Rex ถ้ามันเลเวลเยอะนะ เราเลียมอ่ะมันอาจจะไม่ล้มก็ได้ แต่มันคำรามเราเลียฟรีว่ะเอาดิ เอ้ยของฟรีของฟรี เอ้ยอย่าอย่าไปไหน ไปไหน <laughs> ล้มล้ม <laughs> เฮ้ยมันเลียอาเจนโดนเป้าวะ ต้องลองต้องเฮ้ยโดนอยู่โดนอยู่ ขนาดตัวมันเล็กนะมันก็เลียเลียเลียโดนอยู่ เพราะแบบลิ้นมันยาวไงเออ มาดิ มาดิ ไม่ได้เกรงกลัว แต่ถ้าเป็นแบบแรปเตอร์นี่แบบมันโจมตียากนะสำหรับพวกอาเจนนะ เออ แต่แบบไม่ใช่ปัญหาสำหรับกบนะ เพราะกบมันแบบต้องใช้ลิ้นแบบยาวอยู่แล้วนะ เออ แบบความเป็นจริงนะ มาดิ ใครอยากลองลิ้นมามหัศจรรย์บ้าง เข้ามาเลย เอ้ย ด้านหลัง ด้านหลัง เออ กูโดดแล้ว กูโดดแล้ว เอ้ย ช่วยกูหน่อย ช่วยกูหน่อย พี่กบครับ กบ โอ้โห ตั้งตัวนานเกินมึงอะ เชี่ย เออ กูโดน กูโดน ช่วยกูหน่อย เหลี่ยมดิ เหลี่ยมมัน เออ เอาแล้ว เอาแล้ว เออ เอามัน เออ มันจะมาตีกู เหลี่ยมมัน เอามัน เหลี่ยมดิเฮ้ย เออ เอามัน เอา เอา เอามันดิ เอามันดิ มันจะกัดกูแล้วเนี่ยเฮ้ย โอเค ตายว่ะ <laughs> แต่จะนานหน่อยนะ ให้ ให้มันแบบ แมป อ่า จัดการเองนะ เออ เราขี่เองน่าจะดีกว่า ฮึบ มาแล้วเว้ย เฮ้ย ดูดิ โดดโคตรไกล แม่งข้ามมาได้เฉย สวัสดี แก๊งอาเจนทวิต คาโน่ คาโน่ อยากเพลียเปล่า คาโน่ นี่มึงได้เพลียแน่นอน มึงโดนกูเลียนี่แหละ มา มาดิไอ้กรวก ปะโถเอ้ย แม่งตียากว่ะ เดี๋ยวกลับหัวก่อน กลับหัวก่อน ไอ้คาโน่มันรัดหมดเลย ที่อ่ะมันเลเวลเยอะด้วยไง ไอ้คาโน่นี่มันแม่งของกู มึงมานี่ ดูดิมันแบบไม่สนใจเราเลย ลิ้นเราแบบไม่มหัศจรรย์เหรอ เธอเลยเมินเชี่ย นี่ตายกู ฮะ มาเจน ทีเดียว ขอทีเดียว ล่วง เฮ้ย กระโดดดูดิ ไกลมากนะ สำหรับแรง แรงขามันนะ เออ กระโดดทีนึงแบบ โอ้โห ข้ามโลกอ่ะ มาดิ คาโน่ ผมชอบนะ ฆ่าพวกคาโน่ พวกทีเร็กนะ เพราะพวกนี้แบบ แบบมันจะให้เลเวลเราค่อนข้างจะสูงอยู่นะ เออ มันจะให้ เอ็กซ์ พี เราค่อนข้างเยอะ ผมก็เลยชอบฆ่ามันนะ อุ้ย เสือเอาเรื่องอยู่นะ ทนอยู่เสือ เอาสุดท้ายแม่งตายพร้อม ตายพร้อมกันเฉย นี่สีม่วงแบบแจ่มๆเลย กบ แต่แบบถ้าเป็นสีเขียวน่าจะสวยนะ เพราะสำหรับกบไง เออ กบสีเขียวมันคือมีไง แต่สีม่วงมันไม่มีไง เออ เราแบบชอบไง แต่ถ้าจะเป็นสีแดงก็ค่อนข้างจะสวยนะสำหรับผม เฮ้ย มาแล้ว อุ้ย ทีเดียว ตายเลย หน้าทิ่มแม่งจะวิ่งมาชาร์จกูไอ้ควาย ไปโดน โดน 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 มาดิ เอ้ย เลี้ยงไม่ถึง เลี้ยงไม่ถึง ขอเดิน เดินก้าวหนึ่ง นี่นี่เลียแล้วเลียแล้วเอาแล้ว เลียรัวๆนะทุกคน ลิ้นรัวลิ้นรัวฮะ ว่าไงว่าไงกลับหัวมาดิ นี่รอรอรอเลียเลย อ๋อมันเลียแบบ ตวัดขึ้นบนได้ด้วยนะดูดิดูดิ <laughs> ก็เชียร์เลย นี่นี่นี่ นี่เอามามาดิมาดิ ตอนนี้แบบค่อนข้างจะตายตายยากอยู่นะแม่ง เราแบบต้องหาแบบพื้นที่สูงนะ มาดิ มามาสองทีไปก่อนนะน้อง สองทีไปก่อน เฮ้ยตอนนี้แบบอึดเอาเรื่องอยู่นะ ไม่ล่วงสักที นี่ นี่ โหกว่าจะล่วงอีกครวก เล่นตัวหนักนะ แม่งเอ้ย อยากโดนเป้าอยากโดนเป้า เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสู้เป้า มันไม่สู้เราชอบนะไอตัวไม่สู้เนี่ย อ๋อแบบกระโดดแบบเลียไม่ได้นะทุกคน แบบจะเล่นแบบท้าพิสดารหน่อยโอ้โหไม่ได้เฉย เอ้ย raptor raptor เชี่ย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  ใจเย็นพ่อหนุ่ม มาสิโอ้แบบโอ้ยโอ้ยมันเล่นกูแล้วเฮ้ยช่วยกูหน่อย เฮ้ยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย มันเล่นกูแล้ว มันจะกินลูกตะกั่วมากใช่ไหม ตาหน้าเข้ามาเลยมากลวกมา มา กระสุนหมดกูวิ่ง กูวิ่งสี่คูณร้อยวิ่งเลยเจ๊ เจ๊กูสู้ชีวิตกูแล้ว มาดิ มาดิ มาฮึ โอ้ไอเวน มาใครอีก แล้วกบกูหายไปไหน กบพ่ออยู่นู่น ทำอะไรอยู่วะ โหมาแอบอยู่ <laughs> หรือว่ามันจะแบบมาหาแบบหารูแบบจำศีลนะเออ มันชอบรูนะมันชอบรูนะ <laughs> เออรูแบบจำศีลทุกคนโอ้โหอย่าคิดเยอะทุกคนโอ้ ไม่ดีไม่ดีไม่ดี ก็สำหรับกบตัวนี้ก็ค่อนข้างจะแบบ ได้อยู่นะเออแต่ค่อนข้างจะสวยอยู่เฮ้ย แม่งกูไปตรงไหนก็เจอ เพราะแบบลิ้นเราแบบมันแบบลิ้นเราแบบมันไอ้นี่ไงเรียกตีนนะทุกคนเออ แบบใครๆก็แบบอยากโดนไงเอออยากโดนเลีย ฮะไม่อยากจะพูด เชื่อ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่แบบรับชมจนจบนะครับผมอ่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมอ่าและเจอกันคลิปหน้านะครับผมว่าผมจะไปทำอะไรกันต่อนะทุกคนเจอกันคลิปหน้าบาย